ดี๋ยวเขาคุยกับมันก่อนเขาคุยกับมันแป๊บนึง
Hell yeah!
เฮ้ย
นี่มึงทำอะไรเนี่ย
ไปเถอะ เออมันทำอะไรกันวะ
เฮ้ยนายบักขาวนี้มันยืนค้างดู
เดี๋ยว ผมไม่เห็น กูเห็นแต่มันยืนเกาะอกอยู่
เอานายเห็น อ๋อแล้วเราเห็นมันยืนเป็นค้างอ่ะเหมือนทำท่าวิ่งอ่ะ
แล้วมันล้มลงไปแล้ว
เอาหัวใจวายตายซะเนาะ
นอนอ้าปาก
อ้าปากค้างเอาคอเกตไหม
กูเอาแล้วสับ
อ๋อเหรอ
นายมีคนนอนโกงด่าตรงนี้ด้วยนายเป็นโอกาสทองของคริสเลดฟิลแล้ว ที่จะทำการด่าตาไมนิ่งเอาตกไปแล้ว
บัก แดงแล้วเปิดตัวเลยนะเรดเราจะปล่อยให้ทหารยิงพวกมันจนตาย
แบ็ค
นโยบายประหยัดกระสุน
เอาบักหานี่มัน เอามันลุมตีมันกูจะ
เออกู
ตีมัน หมดแรงแล้วเดี๋ยวกูพักก่อน นี่อะไรวะโอ้ แบ็คเบเกอร์
All clear
แบ็คเบเกอร์
CQC เว้ย
สัตว์ ก็ท่าแบ็คเบเกอร์ป่าวะ
ไม่ใช่ มันเป็นท่า Peace Breaker
เหรอ เบเกอร์ไว้ข่าวเพนเมเกอร์มันเป็นหมัดเดียวไม่ใช่เหรอครับ มั่วแล้วมั้ง ท่านี้ใช้ได้เฉพาะ
Peacemaker เป็นเกม
คิดโว้ย พีทเมเกอร์เป็นชื่อวงดนตรีไอสัตว์
ใครบอก Peacemaker เป็นภาคก่อนของ
มันน่ารำคาญมึงมันน่ารำคาญมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงมีปัญหากับกูเหรอไอ้ทหารไอ้ทหาร
Peace Walker
ไอ้ริ้วล้อ
นั่นไงงานงอก
งอก เฮ้ย
เป็นไงล่ะมึงเจอทฤษฎีหัวขาด
ฮานี่ มึงยังเวียงกูได้อยู่บ่
เอางานงอกตัวแล้ว
มึงจะทำให้มันงานงอกทำไม เดี๋ยวกูจะล่อโจมตีมันเอง แฮ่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 
กูมีชาเขียว
แฮ่แฮ่ เฮ้ยหลบก่อน
อะไรมาแล้วก็ตึ้ง
กูจะหนีผลล่ะ โหดไหมล่ะ โหดไหมล่ะ
หลัง
หลบต่อกันเพื่อนมาเพื่อนมาสัก แฮ่
ปล่อยเพื่อนไป นั่งเก็บของ
แฮ่แฮ่
นั่งประหยัดกระสุน
แฮ่ แฮ่ แฮ่แฮ่ แฮ่ แฮ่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 
เอา กลัวรถไอติม เอาบักงู
จะปีทำเหี้ยอะไรแม่งพังออกก็ได้สัตว์ เอาตายแล้วเย้
Our route's blocked by a BOW.
เอ อเราเหยียบอ่ะ
ออฟาทู HQ อ่ะ I'm driving to you
Those things are enormous.
เว้ย
ขี่เอาก็ได้มั้งแค่เนี้ย
ลุย ลุย
There's a train car blocking the way. This route's a no-go.
บอกกูจะไปที่อื่น
แหมเราจะไปทางซ้าย
อ๋อมันไม่บังคับให้กูไปด้วย
Pull the car and clear a path. I need you to cover me till I get it set.
เออไป cover มึงก่อนแล้วกู
cover ตัวกูเองก่อน
cover ตัวกูเองเถอะครับแม่งเริ่มจะหมดหลอดล่ะโร rocket launcher
ลาก่อนกัปตัน
help me
ลาก่อนกัปตัน
help me help me
เอาไปกลั
กัปตันลุกแล้ว
บไปตันซะ
กัปตันลุกแล้วกัปตันมีแหง
กลับไปตัน เอาหัวโขกกำแพงแล้วไปเกินไม่สัก
กูโดนยิง เดี๋ยวตาย
ไม่นานมีไอ้ เอ็มเบมเนี่ย
How much longer, Finn? Almost done!
ก็ยิงเป็นตำรวจ
โอ้ rocket launcher
กูเพิ่งใช้สเปรย์ไปเมื่อกี้ เลือดกูเลยจะหมดหลอดอีกแล้ว
มึงนี่ตัวมงคลจริงๆเลยแม่งมาปุ๊บยิง rocket ใส่กูเลย
แม่งกูเล่นกับคนบ้า ทางนี้ทางนี้ทางนี้ค่อยกูไปทางนี้กูจะไปทางนี้เอาแม่งกูไปทางไหน
ก็ไปทางนั้นแหละ
ไปทางนี้เอาไปทางนี้ไม่ได้เดี๋ยวเอาหามึงทางผิดเลยนี่
ไปได้สิ
กูไปทางนี้จะไปทางนี้
ทำไมกระสุนกูเหลืออยู่55นัด
ไปทางนี้ เมื่อมันต้องเปิดอย่างใจเย็นฟัก
ไปแล้วบอกฟินแทง ให้กูเดี๋ยวนี้ไปแทงเลย
ดูมันเข้าไปแล้ว
โอ้โหแม่งเอามาตะก่อน
แม่ง stormtrooper ด้วย
ตอมดูเปิด มึงจะยิงมันโดนไหมระเบิดก็ไม่เป็นไร
มันยิงแล้วนะมันยิงแล้ว
เอามึงยิงอะไรเอายิงอะไรอยู่อ๋อเฮ้ยยิงช่วยมาช่วย
มันยิงแล้ว โอ้โหนั่นบอกฟิล์มมันทำอะไร
นี่เลย
ดูแล้วไปคิดแล้วนะไปคิดแล้ว
มึงยิงอะไรของมึง
stormtrooper สัตว์ยิงไม่โดน อ๋อยิงแล้วยิงแล้ว เดี๋ยวปล่อยมันสู้ปล่อยมันสู้นะ
เดี๋ยวตายโอ้
โดนยิงแล้วไม่ฟินยังไม่ตายโอเคฟินเปลี่ยนมุมเอาฟินบาดเจ็บฟินบาดเจ็บ
โดนยิงด้วยโอ้
อ๋อมึงไปฆ่าให้มันทำไม เอาเดี๋ยวฟินเอาแล้วฟินเอาแล้วฟินเอาแล้ว
จะรอดไหม
ฟินทำอะไร
เอามึงทำอะไรกระสุนหมดเลย
แล้วกู reload ก่อนใจเย็นๆโดนยิงไว้นานยิง
เอา หลอดกระสุนเอามาผ่าเดี๋ยว เอายิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วยื้อยิง
เอ้ยเอาอย่าไม่ตาย
ยิง
ดูมัน ยิงแล้วยิงแล้วโอ้โอ้ตายแล้วยิ
โอ้โหตายด้วย
ง ฟินแม่งโหดว่ะ
ปรบ กล้าปรบมือให้ ปืนโชว์คุณมั่ง มา
ดูนะแล้วดูนะแม่งเรียกกูมาอย่างดี แม่งก็ถีบให้กูไอสัตว์
มันก็ทีเองเหมือนเดิมไอ้สัส
ข่มขืนเธอซะ แล้วแม่งก็ติดเชื้อตายหมดเพราะอีนี่แม่งไม่ใช่มนุษย์
We found one of the staff. We're turning to the fort now.
Keep an eye on her เอา ปืนพกไป
Come on, I'll show you a quick way back to the entrance.
เนี่ย ลงขา
ฆ่ามัน นี่มันจะเปิดประตูทำไมมึงจะหนีแล้วมึงจะหนีมันใช่ ตัวประกันนะ อย่าตีกูสิสัตว์
โทษที มันหนักไปหน่อย
อีกแล้วมึงมายืนฟินในตรงนี้มายืนชิวเหรอชีวิตมึงชิวขนาดนั้นเหรอสัตว์อีห่า ฟินเหรอมึงอะ ตีมัน ฆ่ามันตีมันสิบอกให้ตีมัน
เอา
ต้องตายมึงจะต้องตายมึงจะไปไหน ละบายความแค้นก่อนต้อง ฆ่ามัน คิว คิวคิว กูเหนื่อยแล้ว แล้วกูรีเจนก่อนกูเหนื่อยแล้ว โอ้เดี๋ยวพักเหนื่อยแป๊บนึง ลูกเตะคนเหนื่อยเป็นไงล่ะมึงไรเราจัดการดิลูกเตะคนเหนื่อย ยังไม่เข็ดแล้วจ๊ะยังไม่เข็ดแล้วเตะตัดขาเป็นไงล่ะ นี่แม่งยังยืนชิวอยู่เลย มึงมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย แล้วแม่งยืนกอกอกต่อมึงบ้าไปเลย แล้วกูฆ่าตรงนี้แล้วเรียบร้อยแล้ว กูกำลังไป ไหน จับจับเชี่ยอะไรเนี่ย ตัวจับจับตรงนี้ใหญ่มากเลยนะ แล้วมันดวมเดินไล่นายคนเดียวเลยมันไม่สนใจเราเลยว่ะ
บักโง่มึงเอานี่ไปเลยผลไม้พื้นเมือง หน้าแหกเลยไหมล่ะ
นี่สันแบ็กไหมล่ะมึง
แทงกับ
สันแบ็กไหมล่ะมึง
เข้าไปตีหลังมันอย่างนั้นแหละ
ไว้ ไม่ใช่ละ
ในหน้าหลังหน้าหลังอาเบมันอาเบมันอาเบมันงงแล้ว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 
เดี๋ยวต่อยมัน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  เอ้
มันงงอีมันงงมันงงมันงงงั้นแหละมันงงงั้นมันงงไงมันงงงั้นมึงงงงั้นมึง
ยเอ้ย เอ้ ย เอ้ ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อ๋อ อ๋อ
เสียชีวิต
ตา ไม่มองหมัดตาย